สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับวันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูนแล้วก็หน้าบานสั่งทำอีกหนึ่งชุดครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูหน้าตาแล้วก็ ฟังก์ชันกันครับว่าหน้าตาชุดครัวชุดนี้จะเป็นยังไงครับ ครับผมอีกหนึ่งชุดครับเป็นลักษณะของ ชุดครัวตัวยูนะครับ เดี๋ยวดูพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับ ครับผมมาดูขนาดก่อนนะครับ เป็นโครงสร้างครัวปูนนะครับแล้วก็ขนาดนะครับเดี๋ยววัดกัน แบบนี้เลย ครับด้านนี้อยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบนะครับ ครับด้านนี้ นะครับ อยู่ที่ สามเมตรสามสิบครับ แล้วก็ตัวยูสั้นๆด้านนี้นะครับ อยู่ที่เมตรสามสิบนะครับตัวนี้เว้นเป็น ตู้เย็นนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างครัวปูนนะครับ อ่าเอาความสูงนะครับ <coughs> ความสูงอยู่ที่แปดสิบห้าเซนครับผม นิดๆนะครับ ครับ ครับ ลักษณะทำเป็น step นะครับโครงสร้างนะครับมีฐานนะครับมีตัวรับแผ่น top นะครับแล้วก็ตัว top ยื่นออกมา ด้วยเหตุผลที่ว่าเวลาเรายืนนะครับ เราจะไม่โดนตัวหน้าบานแล้วก็ตัวมือจับนะครับ เราทำอาหารบนนี้ได้สบายเลยนะครับ ครับผมทำโครงสร้างกระปูนในนี้เป็นโครงสร้างที่เป็นมาตรฐานของผมนะครับ ถัดมานะครับพอทำโครงสร้างเสร็จก็ปูกระเบื้องนะครับปูกระเบื้องผนังนะครับอันนี้ปูกระเบื้องผนังสามด้านนะครับตามเคาน์เตอร์นะครับ ก็จริงแล้วก็มีทำเยอะกว่านั้นมีย้ายงานระบบไฟให้ลูกค้าด้วยคือจริงๆแล้วลูกค้าก็มีเดินไฟมาบ้างไว้แล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้ตรงตามตำแหน่งอย่างเช่นตัว ของเตาอบนะครับผมก็ ย้ายมาให้นะครับเพิ่มมาให้นะครับเพราะว่าตำแหน่งของเตาอบแต่ก่อนมันอยู่ฝั่งนี้ครับก็ย้ายมา ให้มันตรงตามฟังก์ชัน ชุดครัวที่เราได้ตกลงทำแบบกันนะครับ ครับผมพอปูกระเบื้องเสร็จแล้วคือปูกระเบื้องนี้ปูกระเบื้องด้านนอกของโครงสร้างด้วยนะครับแล้วก็ปูด้านในด้านในนี้ปูทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตู้ลิ้นชักหรือว่าแค่ตู้บานเปิดนะครับก็ ปูกระเบื้องข้างในหมดเลยนะครับ เพราะว่าการปูกระเบื้องข้างในเนี่ยข้อดีของเขานี่ก็คือ กลิ่นอับชื้น เชื้อรานะครับลดปัญหาตรงนั้นไปนะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้ ติดตั้งท็อปหินนะครับ อันนี้หินแกรนิตคริสตัลไวท์นะครับแกรนิตสังเคราะห์คริสตัลไวท์ กับคุณสมบัติของคริสตัลไวท์ก็คือโดนของเหลวโดนน้ำเวลาเราแบบลืมตัวแล้วก็ลืมเช็ดไปเลยก็ คราบมันจะไม่ลงลึกเข้าไปในตัวชิ้นงานนะครับ ครับ ท็อปหินแล้วต่อมาก็เป็นหน้าบานอันนี้เป็นหน้าบานสั่งทำนะครับ ผมผมทำเองนะครับผม <coughs> ความสูงก็จะต่างกับ ที่ขายสำเร็จรูปนะครับความสูงของบานนะครับ ผมทำอยู่ที่ประมาณหกสิบห้านะครับ หกสิบห้า นะครับ ครับบานหกสิบห้าปกติแล้ว บานที่ทำสำเร็จในห้างน่าจะทำอยู่ที่หกสิบอันนี้ผมที่ผมทำหกสิบห้าผมไปลด ลด ตัวฐานตรงนี้ลดตรงนี้ลดตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่ม แบบพื้นที่ในการวางของให้มันเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแค่ห้าเซนก็เอานะครับ ครับ หน้าบานสั่งแล้วก็ตู้แขวนนะครับตู้แขวนก็ทำ ชิดฝ้าให้ลูกค้านะครับ ทำชิดฝ้าเพราะว่าป้องกันพวกฝุ่นหรือว่าเราไปวางของกระมวลแล้วมีพวกมลงแมลง นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ทีนี้มาดูฟังก์ชันนะครับของตัวหน้าบานนะครับ เริ่มแรกตัวนี้นะครับ ตู้ลิ้นชัก ครับมีถาดใส่ช้อนให้นะครับหนึ่งชั้น ชั้นบนนะครับ ส่วนตรงกลางนี้ก็เป็นวางพวกมีดนะครับมีดตะเกียบทัพพีนะครับ ครับด้านล่างก็เป็นของแบบกระปุกหรือว่ากล่องครับหรือว่าขวดได้นะครับตัวนี้ ครับชิ้นงานของผมนี่ลูกค้าสั่งพ่นสีไหนปุ๊บ <coughs> ขอโทษนะครับ สีก็เป็นสีเดียวกันเลยนะครับ สีของชิ้นงานนะครับ ครับใช้ตัว ลิ้นชักแบบ soft close นะครับ ลดแรงกระแทกนะครับเวลา ปิดนะครับ แบบว่าเราลืมตัวครับอย่างนี้ ลดแรงกระแทกนะครับถัดมาครับตัว หน้าบาน เป็นช่องระบายอากาศในช่องซิงค์นะครับปูกระเบื้องภายในหมดนะครับ ครับตัวบานพับก็ใช้ระบบ soft close นะครับ ถัดมาครับ นี่ ลิ้นชักตัวนี้มีตะแกรงสองชั้นข้างในเอาไว้เก็บของจิปาถะครับวางของได้สองชั้นถ้าเป็นแบบชั้นโล่งๆก็เราก็วางได้แค่แบบวางไว้กับพื้นนะครับเราก็เสียพื้นที่ด้านบนแต่ตัวนี้เราวางเป็นแบบแบ่งชั้นได้เลยแล้วก็มีแถมมาข้างหน้าได้อีก อาการวางของก็ได้เยอะมากขึ้นนะครับ ครับ ถัดมาครับอันนี้เป็นชั้นหินครับ อย่างนี้ผมทำเป็นชั้นหินนะครับ ครับ ชั้นหินปูกระเบื้องข้างในหมดนะครับถัดมาก็เป็นตัวกล่องลิ้นชัก ครับลิ้นชักสองชั้นครับ ครับ ถัดมาก็เป็นวงกบใส่ เตาอบนะครับเตาอบนี่ควรที่จะมีกรอบเป็นกรอบไม้นะครับ ลูกค้าที่จะติดตั้งอ่ะเพราะว่าเวลาเรายึด ยึดด้วยตัวสกรูเข้ากับตัวกรอบไม้จะมี ความแข็งแรงมากกว่าไม่ไม่ว่ามันจะเหลือแค่มิลมิลเล็กๆน้อยๆนะครับมิลเล็กน้อยเราก็ยึดได้มั่นคงกว่าที่เราจะ ไม่มีกรอบไม้แล้วเราไปยึดกับปูนเลยบางทีเรายึดกับปูนแล้ว ปูนเวลาเราเจอพื้นที่มิลมิลน่ะมันอาจจะแตกนะครับปูนอาจจะแตกจะเวลาเรายึดแล้วมันจะไม่แข็งแรงนะครับควรที่จะยึดกับไม้นะครับ ก็ทำเป็นวงกบไม้ให้มันรับกัน นะครับกับตัวหน้าบานนะครับ อ่ามาดูตู้แขวนครับ ตู้แขวนแต่แต่ละหลังนี่จะสูงไม่เท่ากันเพราะว่าความสูงของบ้านแต่ละหลังก็ไม่เท่ากันด้วยนะครับขึ้นอยู่กับบ้านด้วยนะครับว่าควรที่จะสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับมีชั้นปรับระดับได้นะครับผม ก็เจาะรูไว้ให้นะครับลูกค้าเลือกปรับระดับได้เลยอ่าตัวนี้ ผมยังไม่เคยวัดความสูงของตู้ให้เนาะนี่ความสูงตู้ อยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับหลังนี้นะครับมีบวกอีกนิดนึงบวกอีกประมาณเจ็ดเซนนะครับ ครับแล้วก็ <coughs> ตัวไม้ที่ทำตัวตู้นี้ผมใช้ไม้สะเดานะครับ ไม้ตัวตู้ไม้สะเดานี่คุณสมบัติของเขาก็ โดนน้ำไม่บวมแล้วก็ปลวกไม่กินนะครับเอาผมเอาเอามาทำเป็นวงกบด้วยนะครับตัวนี้แยกกันหน่อยนะครับหน้าบานอันนี้คือหน้าบานอันนี้วงกบ ใช้ไม้คนละชนิดกันในการทำนะครับ อันนี้ใช้ไม้สะเดานะครับตัวนี้ ใช้ไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับไม้ เอช เอ็ม อาร์ ก็ เขาจะมีพวกสารกันชื้นสารกันปลวกผสมเข้าไปด้วยนะครับเป็นไม้ชนิดใหม่มาหลังไม้ เอ็ม ดี เอฟ ครับผมเป็นแผ่นเรียบๆเหมือนกันเหมาะที่จะเอามาทำเป็นหน้าบานนะครับ อ่ะ ครับตัว บานพับผมก็เพิ่ม ถ้าบานใหญ่กว้างสูงหน่อยก็ใส่ตัวบานพับไปสอง สามชิ้นสามชุดเลยนะครับ ก็แล้วก็ มีเพิ่มตัวนี้ผมก็ใส่เป็นเดือย ครับใส่เป็นเดือยนะครับไม่ได้แปะเอานะครับใส่เป็นเดือย ครับ อ๋อเป็นเป็นเดือยเป็นเดือยกันกระแทกนะครับ กันกระแทกของตัวบานที่จะไปโดนตัวสันขอบตู้นี้นะครับ นะฮะ ถัดมาครับตู้แขวน ครับสีก็พ่นสีเดียวกันกับตัวหน้าบานเลยนะครับ บางที่เขาก็แค่สีหน้าบานสีนี้ตู้ภายในเปิดไปก็เป็นอีกสีหนึ่งก็จะเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งคนละชนิดกันนะครับแล้วก็ตัว ตู้ของผมนี่ผมแยกชิ้นพ่นเลยนะครับ แยกพ่น ด้านล่างด้านบนด้านหลังด้านขอบนี้ขอบนี้หน่อยนะครับ มันจะพ่นง่ายกว่าที่จะเอามาเป็นตู้แล้วก็พ่นนะครับ ครับ กว้างใส่ของได้เยอะนะครับ มุมครับ ของผมนี่ใช้วิธีติดตั้งแบบกึ่งสำเร็จรูปนะครับผมจะใช้ตัว ตะขอนี้เกี่ยวนะครับไม่ ไม่ได้เอาแบบตู้มายิงยึดกับผนังเลยเพราะว่าตัวตะขอนี้ ข้อดีของเขาก็มีตรงที่แบบสามารถที่จะปรับขึ้นนะครับปรับขึ้นหรือว่าขยับลงได้นะครับแล้วก็บางทีผนังเนี่ยมันไม่ได้แบบเรียบเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางทีเอามาวางปุ๊บเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าของตู้เนี่ยอาจจะมีแบบ เหลื่อมกันเนี่ยเราสามารถที่จะขยับให้ข้างหน้าเนี่ยมันเสมอกันนะครับข้างหน้าตู้นะครับสมมติตู้วางอยู่คู่กันแบบนี้ครับ เนี่ย เนี่ยครับบางทีตัวตัวบน หลุบเข้าไปตัวข้างล่าง เลยออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงเข้าหรือว่าขยับออกได้นะครับสำหรับตัวตะขอแขวนแบบนี้นะครับข้อดีของเขา ข้อเสียของเขาถ้าจะต่างกับตัวที่ตู้แบบยึดติดกับผนังตายตัวเลยก็คือการรับน้ำหนัก ครับว่าตู้พวกนี้รับน้ำหนักรวมกับตู้แล้วได้ไม่เกินสี่สิบกิโล ต่อตู้หนึ่งใบนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องมาเฉลี่ยกันเพราะว่าตอนที่เราติดตู้นี้ตู้ตัวนี้รับสี่สิบหนักเท่าไหร่มาบวกลบแต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราต้องเราก็ต้องยิงยึด ใส่กันมันก็น้ำหนักน้ำหนักก็การเป็นการเฉลี่ยไปนะครับ ก็ มีติดตั้งก็มีติดตั้งอ่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูชุดครัวโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บก็ ลักษณะของชุดครัวที่ผมอยากทำให้ลูกค้าก็คือเน้นการใช้งานแบบให้ได้ ประโยชน์มากที่สุดในพื้นที่ก็คือทำหน้าบานให้มันอยู่ใกล้กัน นะครับใกล้กันเหมือนกับตู้แขวนเลยนะครับ ห่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ โดยส่วนมากก็ประมาณสองเซนนะครับสองเซนเซนครึ่งนะครับผม ครับสองเส้น ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> ครับ ครับห่างกันไม่มากครับ ทำไมแบบไม่เอาชิดกันเลยเพราะว่ามันให้มีให้มีความแข็งแรงในโครงสร้างหน่อยนะครับเพราะว่านี่คือครัวปูนนะครับครัวปูนต้องมีความแข็งแรงของปูน ทำไม ต้องมีความแข็งแรงก็สมมุติว่าตัว คือ คือแบบที่เห็นประจำเลยนะครับที่พบเจอประจำก็คือส่วนมาก น้ำเนี่ย มันอาจจะมีรั่วบ้างเราใช้ไปนานๆมันอาจจะมีรั่วในข้อต่ออะไรสักอย่างของซิงค์ครับพอน้ำมันลงไปข้างล่าง ครับ ถ้าเป็นตู้ไม้แค่ ผมว่าแค่คืนคืนเดียวก็บวมแล้วนะครับถ้าเป็นตู้ไม้ที่เป็นพวกไม้ เอ็ม ดี เอฟ หรือว่าไม้ particle ที่เอามาทำเป็นโครงตู้ก็คือตู้พังเลยนะครับจะแตกต่างกับตัว ครัวปูนครัวปูนนี่คือ ขอให้เป็นแบบ ทั้งคืนหรือว่าสองคืนสามคืนลูกค้าลืมแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วน้ำแบบซึมรั่วแบบเจิงนองเนี่ย ผมรับประกันเลยว่าก็ใช้งานได้ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ส่วนวงกบก็โดนน้ำได้ ไม่อ่าไม่ขึ้นเชื้อราแล้วก็ไม่บวมด้วยนะครับลูกค้าใช้ได้ปกติเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก ครัวไม้ ที่เป็นไม้ particle ลูกค้าก็อาจจะต้องซ่อมนะครับซ่อมแบบ ซ่อมหรือทำใหม่นะครับ ข้อดีข้อเสียก็มีมีมีไม่มีไม่เหมือนกันนะครับตัว built-in ก็ได้ประโยชน์เต็มพื้นที่ ตัวโครงสร้างปูนก็ยังมีระยะห่างของ ตัวหน้าบานอยู่นะครับ อ่ะ ครับ ก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้มีความเข้าใจมากขึ้นในตัวโครงสร้างปูนของผมนะครับผมแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับผม ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมติดต่อผมก็มาว่าจ้างให้เข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดติดตามอยู่แล้วก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาในใต้คอมเมนต์หรือว่าทักมาใน ไลน์ หรือว่าในเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนของผมเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้กับ ใต้ ช่องนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปรายการแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยครับผมมี อาจจะมีผลงานใหม่ๆมาลงไว้ให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ